วันนี้สั่งไก่กรอบมานะคะ ของแม่มุ้ยกินแซ่บหรือเปล่าแม่มุ้ยกินแซ่บนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่า เพราะว่า เขาบอกว่าให้อัดวิดีโอในขณะที่แกะด้วยนะคะเผื่อจะได้แบบสินค้ามีความเสียหายหรืออะไรจะได้เคลมได้ เห็นคนรีวิวกันเยอะแล้วแบบว่าอยากกินเห็นเขากินกันอะก็เลยอยากกินบ้างก็เลยสั่งมา อันนี้สั่งเองนะจ๊ะไม่ได้แบบ no spon ใดๆอันนี้สั่งกินเองเลยนะ แล้วที่สั่งเพราะอะไรรู้ไหมเขามีชีสกับอะไรนะเป็น two-tone นะคะ เป็นน้ำจิ้มนี่เป็น two-tone แบบนี้เขาบอกว่าเป็น two-tone แบบนี้มาให้ เราก็เลยอยากกินแบบทั้งสองอย่างเราก็เลยสั่งจ้า เราขอแกะชีสก่อนละกัน นี่คือชีส two-tone นะคะเพื่อนๆที่เขาบอกว่าถ้าชีสของร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวเราค่อยมาลองกัน เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนอันนี้ก็ถุงใหญ่นะเพื่อนร้อยเท่าไหร่นะ150กว่าบาทแล้วมันจะได้ถุงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไม่น้อยเลยนะคะ เยอะเยอะมากได้เยอะมาก เราลองแค่หนังไก่เขาก่อนไหม แล้วเราลองกับชีสเขา เปิดชีสออกมานะคะ เดี๋ยวจะลองทั้งสองรสชาติเลยค่ะ ลองอันนี้ก่อน ถ้าใครอยากได้ ชีสแบบ two-tone แบบนี้นะคะ กดสั่งที่ตะกร้านี้ได้เลย แล้วก็พิมพ์ข้อความบอกเขาว่า ขอเป็น อะไรนะชีส two-tone ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ จะได้แบบสองรสชาติแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับหนังไก่ กรอบอีกหนึ่งถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะในราคาแค่100กว่าบาทค่ะเพื่อนๆพิกัดที่ตะกร้านะคะ